เบิ่งดูพี่น้อง คุณแม่ข่อย คุณแม่ของข่อยนี่ ต้นผักสีดาปีที่แล้วให้มากินที่ปีนี้ไหม้เบิดแล้ว จักสิยังบ่ยังพี่น้องไอ้นี่ ไหม้เบิดแล้วนี่ เอ้ย ต้นมะกอกพี่น้องก็บ่ได้กินดอกปีเนี่ย ยายเผาเบิดแล้ว <laughs> อือ พูดเดี๋ยวเบิ่งต้นมะขามข่อยดูพูดเด้อ คันไฟไหม้กองเฟียงนี่กองบักใหญ่ พี่น้องไก่บักใหญ่ เราอ่อนมักจูดจุ่มน้อยจุ่มเล็กมันเลยลามมาใส่กองเฟียงมึงดู ไหม้บัดต้นมะกอกไหม้เบิดต้น ลามขึ้นฮอดต้นมะขามพี่น้องมึงดูด่ะยอดมะขามมึงดูด่ะ เบิ่งแม่ข่อยดู ผู้เฒ่าดูบ่ดูก็เบิ่งเอา คันแม่นบ่คาต้นมะขามใหญ่นี่มันไหม้เฮียนพี่น้อง เฮียนก็อยู่ติดต้นมะขาม นี่ล่ะเฒ่าอันนี้ล่ะนี่นี่นี่จะมันเราดูคัก ดู กองจดกอดจัดแกดแม่นเบิดเด้อพี่น้อง กองจดกอดจัดแกดแม่นแม่ฝีมือแม่ข่อยเบิด <laughs> กองบักใหญ่นี่ก็ฝีมือแม่ข่อยเด้อ <laughs> เฮ้
เอามาไว้ก็ได้จะมันเอาไว้บ่งามให้ลูก
<laughs> เมื่อน่ะเบิ่งดูอยู่ซื่อว่าเป็น เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ทำอะไรคะคุณแม่